สนับสนุนโดยริโก้
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Golf Rule รายการที่ให้สาระความรู้เกี่ยวกับกฎกติกามารยาทในกีฬากอล์ฟค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูกันค่ะว่าเมื่อลูกกอล์ฟของผู้เล่นนะคะ อยู่ในบังเกอร์แล้วลูกเนี่ยติดกัน จะมีวิธีปฏิบัติอย่างไร เพื่อที่จะไม่ให้โดนโทษปรับค่ะ พร้อมแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ
ยังไงวันนี้ยังไง
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมทีมเหมือนเดิมขอล้างแค้นหน่อยครั้งนี้โดนเยอะ
อ่ะงั้นทีมแดงไปก่อนเลย
แฟร์เวย์แน่นอนลูกเนี้ย
เป็นไงล่ะ
เอา
สวยไปก่อนหนึ่งทีดอแล้วเข้าแฟร์เวย์ โอ้โห
เอา
เรียบร้อยไหมเนี่ย
เฮ้ยตกสายปะเนี่ย จองบ่อ โอ้โห
สวย
จัดไปครับ
เดี๋ยวคนเนี้ย
อีกคนนึงเนี่ย
มีสิทธิ์มีสิทธิ์
โอ้โห
เรียบ
กูจับพันเนอร์
เอ้ยเอ้ย
อุ้ย
ขึ้นฟ้าไปก็รู้แล้ว
ซ้ายปะเนี่ย
โอ้บอเดอร์เคนโดเลย
บอเดียวกันเลยปะเนี่ย
เรียบร้อ
อ๋
โอ้
ย
แย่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 เลย
อ
เต็มบ่อ
แย่แล้ว โอ้ตกคู่ลูก
โอ้โห
โอ้โหพี่
ชิดงี้
สบาย
โอ้โห
ผมจะตียังไงเนี่ยลูกนี้
ตีไงเนี่ย
โอ้โห
ลูก
เดี๋ยวนะ
ชิดกันเลย
ต่อกันเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
รักกันจริงๆไง
ไม่ได้อ่ะพี่ต้องขยับให้ผมแล้วแหละ
อ่ะงั้นผมก็เหยียบเลยนะ
เออพี่ต้องขยับให้ผมแล้วแหละ
เฮ้ยเดี๋ยวได้เหรออย่างงี้
เดี๋ยว
เอ้า
อย่างนี้ไม่ได้ดิพี่
ยังไงอะ
ไม่มี mark เลยแล้วก็
มันต้องมีวัดมีอะไรก่อน
ต้องวัดอะไร
เอ้ย
หรือเปล่า
ก็เขาบอกให้ผมขยับผมก็เหยียบเลยเนี่ย
หรือเปล่า
เฮ้ยมันต้องมีวิธี
ใช่เหรอ
ใช่ก็เนี่ยผมขยับตามคุณบอกเลยผมผิดอะไรงั้นนี่คุณก็ต้องมีเอี่ยวผมเนี่ยเพราะผมไปขยับออกตามคุณบอก
การ เลื่อนลูกดิ
ไม่น่า เอี่ยวนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เพราะว่าตามแบบเหมือนเรา mark ลูกแล้วต้องมี mark อะไรอย่างนี้ก่อนหรือเปล่า
นักกอล์ฟครับมีปัญหาอะไรครับ
เอา
สวัสดีครับ
กลุ่มนี้
ตามไปเลยครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คือลูกของพี่ไอ้นะครับอยู่ข้างหน้าลูกผมแล้ว ผมบอกให้เขาช่วยขยับลูกให้หน่อยแล้วเขาก็หยิบลูกขึ้นมาเลยอย่างนี้มีความผิดอะไรไหมครับ
ครับคือลูกเนี่ยยังเป็นลูกอยู่ในการเล่นอยู่
ครับ
นะครับ mark ก่อนหยิบหรือเปล่าครับ
ไม่ได้มาเลยครับ
ไม่ได้ mark นะครับมีโทษปรับ1 stroke
โอ้โห
เรียบร้อย
ต้องเอาลูกกลับไปวางที่เดิม แล้วถ้าลูกกีดขวางการเล่นเนี่ยข้างหลังที่อยู่ไกลหลุมกว่าต้องการให้เล่นะครับก็ใช้1ช่วงของไม้กอล์ฟวัดไปทางด้านใดด้านหนึ่ง แล้วให้ข้างหลังตีก่อน
ครับ
พอจากนั้นแล้วเนี่ย สภาพเดิมเนี่ย จะต้องปรับให้ใกล้เคียงกับสภาพเดิม
ครับ
แล้วลูกกลับไปวัดกลับไปวางที่เดิม
ครับ
อืม
นี่คือผมเอากลับไปวางที่เดิมก่อน
วางที่เดิมก่อนครับ
ลองกลับไปวางที่เดิมก่อนแล้วค่อย
ครับผม ผมเริ่มทางขวานะ
ได้
โดนทรายได้นะครับในการวัด
ครับโอเคครับ
อย่าทำความสะอาดลูกนะครับ
ครับผม
นี่ก็คือผมก็เล่นได้เลยตามปกติใช่ไหมครับ
ดีไม่อ่านกฎอะเราอะ
ใจร้อน
ที่อย่างนี้ผมต้องทำยังไงต่อครับอาจารย์
ปรับสภาพให้ใกล้เคียงกับสภาพเดิมเมื่อกี้ครับ
ก็คือใช้เท้ากวาดได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับได้ครับโดยประมาณครับให้เรียบ แล้วก็ mark ใช้หัวไม้กอล์ฟ mark กลับไปครับ
ก็วางก่อนไหมครับ
ไม่ต้องครับวางกลับไปเลยครับ mark กลับไปเลยครับ
วางได้เลยใช่ไหมครับ
ครับได้เลยครับ
ให้อยู่ในสภาพใกล้ๆเดิมใช่ไหม
ครับใกล้เคียงกับของเดิมครับผม ได้ครับ
โอเคงั้นผมก็สามารถเล่นต่อได้เลย
โอ้โห
สวยพี่แต่ว่า
ถอยมาแล้ว
โดนปรับแต้มมึงนะ
ไปโอ้ไม่น่าเสียเลย
น่าเสียดายโดนปรับแต้ม
ค่ะ ในกรณีที่ลูกของนักกอล์ฟเนี่ยติดกันแล้วอยู่ในบังเกอร์ค่ะอาจารย์ อยากจะให้อาจารย์เนี่ยช่วยสรุปให้ท่านผู้ชมฟังอีกรอบนึงค่ะในเรื่องของกฎกติกาของข้อนี้ค่ะ
ลูกที่อยู่ใกล้กันเนี่ยจะเป็นลูกกีดขวางการเล่นนะครับลูกที่อยู่ใกล้หลุมกว่าอาจจะ mark 1ช่วงหัวไม้กอล์ฟหรือ2ช่วงหัวไม้กอล์ฟเพื่อให้ลูกที่อยู่ไกลกว่าได้ตีก่อน ตอนนี้ในบังเกอร์เนี่ยเวลาลูกอยู่ไกลหลุมกว่าตีก่อนเนี่ยอาจจะทำให้ลาย พื้นที่ของลูกที่อยู่ใกล้หลุมกว่าที่ขยับไปเนี่ย เสียไม่เหมือนเดิมนะครับนักกอล์ฟก็มีสิทธิ์ที่จะปรับสภาพไอ้ลูกที่อยู่ใกล้หลุมกว่าเนี่ยให้กลับใกล้เคียงกับสภาพเดิม แล้วก็นำลูกกลับมาวางที่เดิมโดยขยับตามช่วงหัวไม้กอล์ฟเข้ามา
ค่ะก็ถือว่าเคลียร์แล้วนะคะสำหรับกรณีที่ลูกของท่านเนี่ยอยู่ติดกันในบังเกอร์ว่าจะต้องทำยังไงและจะเล่นต่อไปยังไงค่ะและในสัปดาห์นี้นะคะหมดเวลาลงแล้วค่ะต้องขอตัวลาไปก่อนและสัปดาห์หน้านะคะมีและอาจารย์แดงเนี่ยจะนำกติกาข้อไหนมาฝากเนี่ยรอติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยริโก้